สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ล่าสุดทางรัสเซียโดยนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียได้กล่าวอย่างเป็นทางการว่า รัสเซียได้หมดความอดทนกับการดำเนินการต่างๆของหลายฝ่ายทางตะวันตกที่ได้แทรกแซงกดดันและปิดกั้นรัสเซียมายาวนาน จนถึงเวลานี้ถึงเวลาที่รัสเซียจะเคลื่อนไหวทางทหารออกสู่ภายนอกบ้าง และดินแดนของรัสเซียก็เตรียมความพร้อมเพื่อการตอบโต้ทุกฝ่ายที่มีลักษณะเป็นภัยต่ออธิปไตยของรัสเซีย ส่วนกองกำลังของรัสเซียส่วนหนึ่งพร้อมกับกองกำลังในกลุ่มความมั่นคง ซี เอส ที โอ อีกหลายฝ่ายได้เสร็จสิ้นภารกิจการช่วยเหลือคาซัคสถานเมื่อเหตุการณ์ความไม่สงบในดินแดนนั้นได้ถูกควบคุมจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ กองกำลังของรัสเซียกับกลุ่ม ซี เอส ที โอ จึงได้ถอนกองกำลังออกจากคาซัคสถานอย่างต่อเนื่อง ที่มีกำหนดว่าจะถอนกองกำลังเสร็จสิ้นก่อนวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ ซึ่งมีการระบุว่าเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในคาซัคสถานนั้นมีผู้ชุมนุมที่ก่อจราจลเสียชีวิตไปจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คนได้รับบาดเจ็บพันกว่าคน และมีผู้ชุมนุมที่ก่อความรุนแรงถูกควบคุมตัวไว้หลายพันคน โดยในจำนวนนั้นทางคาซัคสถานได้ระบุว่ามีขบวนการยุยงปลุกปั่นและก่อการร้ายปะปนอยู่ในกลุ่มผู้ที่ถูกจับกุมตัวด้วยซึ่งกำลังมีการสอบสวนอยู่ในขณะนี้ และกลุ่มผู้ก่อเหตุร้ายอีกจำนวนหนึ่งได้ชิงหลบหนีออกจากคาซัคสถานในช่วงที่กลุ่ม ซี เอส ที โอ กำลังเดินทางเข้าสู่คาซัคสถาน ส่วนทางเจ้าหน้าที่ของคาซัคสถานนั้นเสียชีวิตไป สิบเจ็ด คนบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนจากเหตุการณ์ความไม่สงบนั้น ในช่วงที่รัสเซียกำลังส่งเจ้าหน้าที่เข้าสู่คาซัคสถานนั้นคุณผู้ชมคงจำกันได้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรีของสหรัฐได้กล่าวโจมตีรัสเซียว่าเมื่อได้นำกองกำลังเข้าสู่คาซัคสถานแล้วรัสเซียจะถอนตัวออกยาก และได้กล่าวโจมตีรัสเซียอีกว่าเป็นช่วงโอกาสที่รัสเซียจะรวบรวมอดีตสหภาพโซเวียตคาซัคสถานจึงสุ่มเสี่ยงที่จะถูกรัสเซียครอบครอง การถอนกองกำลังของรัสเซียออกจากคาซัคสถานในเวลานี้จึงพิสูจน์ได้เห็นว่าเป็นจริงดังที่ถูกกล่าวโจมตีหรือไม่ ส่วนที่แน่นอนก็คือกองกำลังของสหรัฐที่เข้าไปเคลื่อนไหวในซีเรียอย่างผิดกฎหมายของซีเรียนั้นล่าสุดกองกำลังของสหรัฐได้เริ่มปักหลักอย่างถาวรในซีเรีย โดยสื่อในท้องถิ่นได้ระบุว่าทางสหรัฐกำลังทำการขนย้ายสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เพื่อสร้างฐานทัพของสหรัฐอย่างมั่นคงทางภูมิภาคตะวันออกของซีเรียพร้อมกับมีการลำเลียงน้ำมันออกจากแหล่งผลิตที่อยู่แถบภูมิภาคนั้นอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนี้ทางสหรัฐได้มีการกล่าวโจมตีรัสเซียอีกครั้งโดยได้อ้างว่ารัสเซียกำลังวางแผนจัดฉากหลอกที่เรียกว่าธงเท็จ เพื่อสร้างเหตุการณ์ให้ดูเหมือนว่ายูเครนได้เปิดการโจมตีรัสเซียจนรัสเซียจำเป็นต้องบุกยูเครน เราจึงต้องรอดูกันต่อไปว่าการกล่าวหารัสเซียว่าจะสร้างสถานการณ์เท็จนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งมีผู้สันทัดกรณีทางทหารบางฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นว่าหากยูเครนเปิดการโจมตีรัสเซียขึ้นมาจริงโดยไม่ใช่การสร้างสถานการณ์หลอกของรัสเซียความผิดจะถูกโยนไปให้กับรัสเซียเพราะทางสหรัฐได้ชิงปักธงเท็จไว้ก่อนแล้ว ส่วนข่าวสารจากทางอิสราเอลในช่วงนี้ทางอิสราเอลกำลังเร่งดำเนินการขยายการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวออกไปทุกด้าน คือทางด้านฝั่งตะวันออกของเยรูซาเล็มทางอิสราเอลได้ทุ่มงบประมาณอันมากมายเพื่อสร้างที่พักอาศัยให้ชาวยิวจำนวนมากกว่า สามพันห้าร้อย หน่วย สำหรับพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลในแถบเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์ทางอิสราเอลก็พยายามเคลียร์พื้นที่เพื่อให้มีการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวเพิ่มขึ้นในพื้นที่แถบนั้น ส่วนพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลคือแถบทะเลทรายเนเกฟทางอิสราเอลก็กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อดำเนินการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวเช่นกันที่มีการต่อต้านจากผู้คนมากมายในพื้นที่นั้นทหารม้าของอิสราเอลจึงต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อสกัดกั้นผู้ต่อต้าน สำหรับในประเด็นที่เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งในช่วงนี้โดยยิงขีปนาวุธไปตกในทะเลญี่ปุ่นทำให้ทางเกาหลีใต้และญี่ปุ่นไม่พอใจมากกับการกระทำนั้น โดยเฉพาะทางสหรัฐได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่กับเกาหลีเหนือเพิ่มขึ้นอีกในโทษฐานที่เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธ แต่ทางเกาหลีเหนือก็ตอบโต้สหรัฐทันทีด้วยการทดสอบขีปนาวุธซ้ำอีกอย่างไม่เกรงกลัวสหรัฐ คุณผู้ชมครับล่าสุดนี้ทางกองทัพญี่ปุ่นได้เปิดการซ้อมรบด้วยยุทธการจู่โจมซึ่งไม่ทราบว่าซ้อมไว้เพื่อจะปฏิบัติการในพื้นที่ใด ท้ายคลิปนี้เราไปดูการซ้อมรบของญี่ปุ่นนั้นกันครับ
市街地を背景に一面の杉林および。
สักศิลารายงานข่าว